เปิดความสัมพันธ์แท้จริงแอนทองประสมเบลล่าราณี โดนลือไม่ถูกกัน จากดราม่าของนางเอกสาวเบลล่าราณีเมื่อได้มีชาวเน็ตไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมผู้จัดคนดังอย่างแอนทองประสม ถึงเคยไม่ชวนนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีมาเล่นละครในค่ายตัวเองบ้างเลย เพราะทางด้านแอนก็เป็นผู้จัดมาแล้วหลายเรื่อง ส่วนทางด้านเบลล่าก็ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปช่องสามเหมือนกัน โดยกระทู้ดังกล่าวได้ออกถามว่าทำไมแม่แอนทองถึงไม่เคยชวนเบลล่ามาเล่นละคร เบลล่าอยู่ในฐานะสุดฮอตระดับเบอร์หนึ่งของวิกคลองเตย ที่ตอนนี้มีงานโฆษณาชุกมาก จนนางร้ายนอกจอ บางคนถึงกับตาร้อนต้องหาพรรคพวกออกมา ล้อมวงนั่งนินทา คงเพราะถูกปาดหน้าไปหลายงาน เจ้าของกระทู้อยากถามว่าทำไมอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องสามอย่างแม่แอนทอง ถึงไม่ชวนนางเอกเบอร์หนึ่งในปัจจุบันอย่างเบลล่ามาร่วมงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาถกเถียงกันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก โดยชาวเน็ตบางรายก็บอกว่าอาจจะเพราะคาแรคเตอร์ยังไม่ตรงกับบทที่เลือกไว้บ้าง หรือคิวงานของเบลล่าแน่นจนแทบไม่มีแทรกบ้าง หรือบางรายขั้นบอกว่าอาจไม่ถูกกัน ก็ไปขุดเรื่องเก่าๆที่เคยเป็นประเด็นมาพูด วันนี้เราจะพาเปิดไปความสัมพันธ์แท้จริงของแอนทองประสมเบลล่าราณีโดนลือไม่ถูกกัน โดยเราได้มีการเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทางด้านแอนทองประสม ซึ่งพบว่ามีการ follow อินสตาแกรมสาวเบลล่าอยู่ ในขณะที่อินสตาแกรมของสาวเบลล่าก็มีการ follow แอนทองประสมเช่นเดียวกัน งานนี้ก็หวังว่าคงจะสยบข่าวเก่าเราได้บ้าง